ผมอยากจะฉายภาพก่อนก่อนที่เราจะได้เห็นภาพรวมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำในต้นกัญชาหนึ่งต้นถ้าเรามองเป็นยาเสพติดก็คือจบทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าเราย่อยลงไปนะ กิ่งก้านใบลำต้นและรากซึ่งประกาศถอนจากพรบยาเสพติดไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เองนะครับไม่ใช่ยาเสพติดแล้วเราสามารถเอกชนสามารถครอบครองและก็นำไปดำเนินการได้เลยแต่การใช้นะครับ เจ้าของวิสาหกิจชุมชนหรือผอ.รบสตผู้ดำเนินการต้องคีย์ระบบอย่างที่ท่านผอ.เทวันท่านบอกนะคีย์ในรายงานมันจะบอกชื่อและบัตรประชาชนนะ ขายไปให้ใครจำหน่ายไปให้ใครซึ่งคีย์ไปรายงานมีชื่อส่งชื่อส่งที่อยู่และก็บัตรประชาชนไปให้เขาแล้วเขาก็คีย์รายงานนะครับแค่นั้นเองไม่ใช่ยาเสพติดกิ่งก้านใบลำต้นและรากอันนี้นำไปดำเนินประกอบธุรกิจได้นะครับและไปสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เดี๋ยวสไลด์ต่อไปผมจะอธิบายเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนแรกผมจะแยกเป็นห้าส่วนส่วนแรกไม่ใช่ยาเสพติดและดำเนินการได้เลยโดยเอกชนโรงงานสกัดจะพัฒนาอะไรทำได้เลยยกเว้นส่วนที่เป็นยาเสพติดคือช่อดอกช่อดอกจะมีอยู่สี่ส่วนช่อดอกและเมล็ดนะครับ ที่สามารถสร้างเศรษฐกิจได้ส่วนแรกก็เรียก ซี บี ดี isolate ดึงมาจากกัญชงเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากในกัญชาจะมี ที เอช ซี สูงจะดึงออกมาได้ยากแต่ก็ดึงได้อยู่พอดึงเสร็จถ้าไม่เกินวัตถุดิบกัญชงที่ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที เอช ซี สารเมาก็เอกชนก็ทำได้แต่ถ้าเกินต้องมาที่กองยา ดึงเสร็จเราก็ดึง ซี บี ดี ให้ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ประเทศไทยไม่มี ซี บี ดี isolate นะครับอยู่ที่ต่างประเทศเนื่องจากกัญชงเรายังผลผลิตยังไม่ออกซึ่งกัญชงก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเนื่องจากถ้าเราไม่มอง ซี บี ดี เราซึ่งเดี๋ยวประเทศไทยคึกคักไม่คึกคักภายในสองปีก็จบเพราะต่างประเทศมันเยอะส่งออกไม่ได้อยู่แล้วส่งออกได้แต่ตีตลาดโลกไม่ได้แต่ตัวที่สำคัญก็คือโอเมก้าทรีและโปรตีนจากกัญชงเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้กัญชงก็ยังยากอยู่นะครับในการขออนุญาตปลูกไม่ได้ง่ายกว่ากัญชานะต้องมีใบอนุญาตกว่าจะนำเข้าเมล็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยยากอยู่แต่มันน่าสนใจตรงที่โอเมก้าทรีและก็โปรตีนจากเมล็ดนะถ้าจากช่อดอกก็จะเป็น ซี บี ดี ซึ่งตลาดโลกไม่ต้องการแต่ในไทยต้องการ อีกส่วนหนึ่งนอกจาก ซี บี ดี Isolate นะครับเรายังไม่มีผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยนะอันที่สอง Full Spectrum ที่ท่านผอ.เทวันพูดไปแล้ว Full Spectrum คือสกัดมาที่กองยาสมมติกองยาของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเราสกัดปั๊บได้ทุกส่วนเลยมี ที เอช ซี ซี บี ดี ซี บี จี ซี บี เอ็น ซี บี ดี เต็มไปหมดเลยจาก ได้หมดเลยแต่เป็นยาเสพติดยาเสพติดตัวนี้ทำยังไงตอนนี้มีโครงการที่จะทำตำรับคุณหมอเดชาซึ่งมีความเข้มข้นของ ที เอช ซี สอง มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล เมตตานี่แปดสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล หนึ่ง กิโลกรัมแห้งทำได้แค่สิบสามขวดสิบเอ็ด ซีซี เท่านั้นท่านถึงบอกว่าใช้ช่อดอกมโหฬารแต่มันเข้มข้นมากสูงสุดและมี ซี บี ดี แล้วก็มีการุณโอสถที่มี ซี บี ดี ซึ่งจากกัญชงซึ่งเราก็ผลิตอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราทำนอกจากอยู่ในสถานพยาบาลของรัฐที่ไม่พอแล้วตอนนี้ท่านผอ.เทวันจะขยายสู่คลินิกเอกชน ไม่ว่าแผนไทยแผนปัจจุบันโรงพยาบาลซึ่งผมยื่นหลักการไปให้อย.เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่เจ็ดเดือนที่ผ่านมาเพื่อขออนุญาตพิจารณาให้เอกชนสามารถดำเนินการไปได้เราไม่มีการซื้อขายหลักเกณฑ์ก็คือวิสาหกิจต้องว่าจ้างกองยานะครับให้ผลิตให้ นะครับว่าจ้างเสร็จ ไม่มีสิทธิ์ครอบครองช่อดอกและเมล็ดนะครับผมจะต้องเอารถมาขนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการขนส่งผมจะอธิบายให้ฟังกองยาไปผลิตผลิตเสร็จเรามีอำนาจในการผลิตตามระเบียบของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกแต่ขายไม่ได้ ทำยังไงเราก็ยกให้ฟรีให้กับคลินิกเอกชน แต่มันมีเบื้องหลังในสามเศร้าก็คือคลินิกเอกชนต้องจ่ายตังค์ให้วิสาหกิจชุมชนก่อนนะผลิตสามตำรับนี้และสิบเอ็ดตำรับยาแผนไทยใน full spectrum ก็ทำได้เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับที่เป็นยาเสพติดคือ full spectrum อย่างเดียวที่มี ที เอช ซี เกิน ซี บี ดี เต็มไปหมดเราก็แก้ไขให้ดำเนินการธุรกิจได้เราส่งออกได้ไหมในส่วนนี้ไม่ได้ติดอนุสัญญายาเสพติดระหว่างประเทศและทำยังไงส่งออกไม่ได้แล้วก็เปิดเกาะเปิดแหล่งท่องเที่ยวให้เขาบินมาใช้ก็ได้นี่คือแนวทางของที่เป็น full spectrum และอีกอันคือ broad spectrum อันที่สามในสี่ส่วนนะ broad spectrum ก็คือดึง ที เอช ซี ออกเลยไม่ไปทำยาละถ้าทำยามันต้องมีสัญญาซื้อขายอย่างที่ท่านผอ.บอกแต่เราไม่อยากจะซื้อขายกับใครไม่ต้องแนบสัญญาซื้อขายเรามาเลือก broad spectrum บอกยกให้กรม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กรมดึง ที เอช ซี ออกไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในสารสกัดนั้น คุณสมบัติเหมือนกับ broad spectrum นะครับนี่คือส่วนนี้นี่ผมจะฉายภาพตรงนี้นะเห็นไหมครับ ซี บี ดี isolate ที่ผมพูดเนาะตอนนี้ผมพูดที่ full spectrum ก็พูดไปแล้วนะครับเอกชนรัฐทำได้ broad spectrum คือดึง ที เอช ซี ออกไม่เกินสารสกัดไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดึงออกให้ แล้ว ที เอช ซี ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนสารสกัดที่ได้เอกชนไปทำลำดับสกัด ซี บี ดี ซี บี จี ซี บี เอ็น หรือจะทำยาเลยก็ได้เพราะไม่ใช่ยาเสพติดแต่คุณสมบัติไม่ต่างจาก full spectrum ที่เป็นยาเสพติด ตรงนี้ไม่ใช่ยาเสพติดค้าขายได้ ที เอช ซี ดึงมาแล้วจะทำยังไง มีสองแนวทางฮะ ขายองค์การถ้ามีมาตรฐานสูงอย่างที่ท่านผอ.เทวันบอกเราไม่ปลูกแบบ จี เอ พี แต่นั่นคือคือ Food Grade หรือเครื่องสำอางแต่เราต้องปลูกแบบ Medical Grade ก็คือ จี เอ ซี พี ซึ่งเป็นองค์ความรู้ อันใหม่ที่เราจะต้องให้ความสำคัญถ้าเราจะคิดจะส่งออก นั่นคือขายองค์การถ้าไม่ขายองค์การองค์การบอกล้นตลาดไม่ซื้อเราจะเปลี่ยน ที เอช ซี เป็นยาเสพติดให้เป็น ซี บี เอ็น ปกติเราเก็บช่อดอกหรือส่วนอื่นของกัญชาทิ้งไว้นานๆเจอแสงเจออากาศเจอความชื้นก็เปลี่ยนเป็น ซี บี เอ็น โดยอัตโนมัติอยู่แล้วแต่เราจะเร่งภายในหนึ่งวันก็เรียกทำออกซิไดซ์คือทำปฏิกิริยาภายในหนึ่งวันก็สามารถเปลี่ยนได้ ซี บี เอ็น ไม่ใช่ยาเสพติดเพราะฉะนั้นถ้าลองภาพรวมทั้งห้าส่วนนะหนึ่งส่วนของกิ่งก้านใบลำต้นและรากไม่ใช่ยาเสพติดอีกสี่ส่วนช่อดอกเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเลยไหมครับมี มีแค่หนึ่งในห้าคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเท่านั้นคือ full spectrum เท่านั้นที่เป็นยาเสพติด พอแก้ไขพอคลี่ออกแบบนี้เราเห็นแล้วกัญชาไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ยาเสพติดอยู่ต่อไปในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วใน full spectrum ที่เป็นปัญหาว่ายาเสพติดเอกชนขายได้ไหมครับตอนนี้เพราะเอกชนเขามีใบจำหน่าย เขามีจำหน่ายถ้าเป็นเอกชนคลินิกแผนไทยเขามีสามใบใบครอบครองใบผลิตปลูกและใบจำหน่ายให้กับผู้ป่วยจะขายหรือไม่ขายก็ได้ใบจำหน่ายก็มีสามใบแต่ถ้าแผนปัจจุบันมีใบเดียวคือใบจำหน่ายพิเศษนี้ก็กรณีคือแพทย์แผนไทย มาสัจจันกว่าเขาให้โอกาสของแพทย์แผนไทยมากกว่าในการดำเนินงานนะครับ มีสามใบและปรุงได้จากช่อดอกคลินิกเอกชนจ่ายให้ผู้ป่วยได้แต่ไม่มีสิทธิ์ซื้อขาย ผมไม่ขายไงมาที่กองยากองยาก็ทำเรื่องยกให้ไงครับแต่จริงๆเราได้ตังจากวิสาหกิจชุมชนแล้ววิสาหกิจชุมชนเอาตังจากไหนก็จากสัญญาซื้อขายกับเอกคลินิกเอกชนไงมันก็เลยใช้สามเส้าเอาช่องว่างของกฎหมายและเอาระเบียบแต่ละหน่วยงานมาจับ ซึ่งเราเสนอละพอดีกับโครงการของท่านผอ.เทวันที่อีก สี่ ห้า หก เดือนข้างหน้าเราก็คงได้รับอนุมัติตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมมองกัญชาทั้งหนึ่งต้นไม่ใช่เป็นปัญหาในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ full spectrum ติดปัญหาระหว่างประเทศยาเสพติดจะค้าขาย ขายไม่ได้เราเอาออกไปไม่ได้ก็ไอ้เขามาประเทศไทยไงเราเปิดเกาะสมุยเกาะภูเก็ตจะเปิดสุรินทร์จะเปิดได้หมด ส่วนในลักษณะที่เป็น full spectrum เหมือนกันที่ผมบอกในสถานพยาบาลกรมไม่อยากจะมารับไม่อยากไกลลงทุนไม่คุ้ม เรามีที่นี่โชคดีสุรินทร์เรามีโรงพยาบาลกาบเชิงมาตรฐาน จี เอ็ม พี หนึ่งในสี่สิบสามแห่งของประเทศอยู่ที่ สุรินทร์ เขามีมาตรฐานผลิตยาอยู่แล้วสิบเอ็ดตำรับที่เป็นยาเสพติดทำไมเขาจะทำไม่ได้ทำง่ายกว่ายาตัวอื่นอีก ทำได้เลยเพียงแต่ขออนุญาตอย.อย.ก็อนุญาตอยู่แล้วในภาครัฐเพราะเขาเป็นคนประเมินตั้งแต่ จี เอ็ม พี และจะผลิตยาเพิ่มเติมทำไมเขาจะไม่อนุญาตเพียงแต่ต้องมีผู้ป่วยต้องรวบรวมและกระจายทั้งจังหวัดหรือจะทั้งเขตก็แล้วแต่ในการบริหารจัดการของจังหวัดถ้าเกินไม่ต้องกลัว นะครับเพราะน้ำมันกัญชาก็ขอเพิ่มได้ในการผลิตที่ กาบเชิงซึ่งตอนนี้ผลิตอยู่ที่ผมกับพระอาจารย์ฟั่นแต่ยิ่งดีไปกว่านั้นกว่านะก็คือตำรับ หมอเดชาขนาด สิบซีซี เข้าสู่บัญชียาหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อยู่ในบัญชีสามอยู่ภายใต้งบประมาณห้าสิบแปดล้าน ยังไม่ใช้สักบาทหนึ่ง เพราะหาหลักเกณฑ์กันแต่ตอนนี้วันที่หนึ่งเดือนหน้าผมจะทำการส่งยาไปกระจายถูกสามสิบไซต์สามสิบแห่งทั่วประเทศนั่นคือถามว่าแล้วอีกเจ็ดร้อยกว่าแห่งล่ะไม่มียาใช้แต่ถ้าโรงพยาบาลกาบเชิงบอกว่า ข้าก้าวต่อไปเฟสที่สองขอขยายมาในดูแลในพื้นที่ของสุรินทร์น้ำมันกัญชาขอผลิตแล้วก็จ่ายให้ผู้ป่วย ตามสิทธิ์ได้ ก็แล้วแต่พื้นที่จะพร้อมเพราะผมเอง เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่า เจ็ดร้อยกว่าแห่งและมีรพสตอีกผมคงไม่มีกำลังที่เพียงพอกรมเองก็เป็นต้นแบบเฉยๆคงไม่มาทำเรื่องกัญชาต่อไปเพราะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่ต้องดำเนินการอีกเยอะเพราะนั้นถ้าภาพมองแล้ว นะครับหรือใครจะเป็นพ่อค้าคนกลางสมมุติส่วนเกินโอเคเกินกับเชิงเกินการใช้ผลิตภัณฑ์ก็รวมตัวกันรวมกลุ่มกันไปเก็บที่โรงเก็บที่โรงพยาบาลกาบเชิงก็ได้ เพราะอ้อมเก็บที่สำคัญเก็บต้องควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้นมันจะมีหลักการอยู่ซึ่งไม่ได้ยากรวมกลุ่มกันเวลาผมจะมารับมันจะรับได้ง่ายไม่นั้นห้าสิบต้นนะครับสองกิโลที่อำเภอโน้นสองกิโลอำเภอโน้นมันมันจะยุ่งยากและการเก็บของเราอาจจะทำให้แทนที่จะได้มูลค่าจะทำให้มันติดเชื้อเชื้อเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเพราะมีความชื้นต้องเก็บไม่ดีล็อกไม่ดีอย่างที่ท่านผอ.เทวันบอกมีแมลงสัตว์กัดต่อยเข้าไป นะครับก็เก็บที่โรงพยาบาลกับเชิงคือแล้วแต่จังหวัดบริหารจัดการนะครับแต่ถ้ามีประเด็นสงสัยไม่เข้าใจน้องโอหรือตัวเป็นตัวแทนต่างๆสามารถนะครับเข้าไปใน YouTube ผมได้เข้าโทรหาผมได้ผมรับโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยตอนเย็นและเสาร์อาทิตย์รับหมดนะครับยินดีแก้ปัญหาไอ้นี้คือภาพรวมทั้งหมด